สวัสดีท่านผู้ชมช่องดร bacon ทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Slap Appartment Tower นะครับผม map นี้ก็เป็น map ที่เขาจะให้เรากระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะกระโดดไปยาวๆ แล้วเขาก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับผม คือ slap นั่นก็คือมือนะครับผม มือที่เอาไว้ตบคนแหละ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า slap และมือที่เขาเอาไว้ตบคนใน map แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า slap กัน และก็อันนี้ไม่รู้ตั้งได้ไงว่าอพาร์ตเมนต์นะ ฮ่าฮ่าฮ่าตั้งว่าอพาร์ตเมนต์เลยไงอันเนี้ย ไอที่เอาไว้กระโดดอย่างเงี้ย พวกเราก็ต้องกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะ คิดว่าฝั่งไหนง่าย คิดว่าฝั่งไหนยากก็กระโดดไปฝั่งนั้นแหละ โอเค เห็นไหมทุกคนว่ามันยากไหมล่ะ เราต้องทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ ถ้าทำแค่ 2-3 รอบอย่างนี้ก็คือชิลนะ แต่นี่ต้องทำไปตลอดยาวๆเลยทุกคน ก็ทำอย่างนี้แหละ ผมใช้เทคนิคนี้ เทคนิคนี้ไม่ work นะ โอเคทุกคน เห็นไหมทุกคน เทคนิคนี้ก็ไม่ work นะ ไม่มีเทคนิคไหน work อะ ใครเขาเล่นทุกคนก็เป็นอย่างนี้หมดแหละทุกคนโอเคนะสำหรับคลิปหน้านะครับผมที่ทุกคนจะได้เห็นผมเล่นเกมนะครับผม พรุ่งนี้นะครับผมจะพามาเล่น map Dead Rails กันนะครับทุกคนโอเค ซึ่งมาเล่น Dead Rails อันนี้คือจะพาทุกคนมาเล่นด้วยเลยนะทุกคน ท่านผู้ชมช่องดร.bacon นะครับผม คลิปนี้ให้คอมเมนต์ชื่อไว้เดี๋ยวจะไล่ไป add กันหมดให้หมดทุกคนเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปเลยทุกคน และพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปเล่น Dead Rails กัน สำหรับคนที่ไม่ว่างนะที่ add ชื่อกับดร.bacon แล้วก็ add ไว้ก็ได้นะ เผื่อตอนว่างๆดร.bacon ก็จะพาไปเล่นเกมด้วยโอเคนะทุกคน ใครอยากเล่นเกมก็ส่งชื่อมาในคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะ Dead Rails กับผม และไม่ใช่เล่นธรรมดาทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดผมคิดดูก่อนว่าจะไลฟ์สดดีหรือเปล่า ถ้าจะไลฟ์สดเนี่ยก็คงจะดีนะทุกคน แบบว่าไลฟ์สดให้ทุกคนเล่นด้วยเลย แต่เรื่อง Facebook เรื่องการติดต่อผ่านทาง LINE ID LINE อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่ค่อยสะดวกจริงๆเลยนะครับผม โอเคนะ ทุกคนคอมเมนต์ชื่อไว้ด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ใครที่ไม่สะดวกจริงๆก็ไม่ต้องคอมเมนต์ได้นะ แต่ใครที่สะดวกก็อย่าลืมล่ะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นไปดูเลยนะ ว่าข้างบนมีอะไรบ้าง thank you thank you bacon เมื่อกี้อะ ทุกคน ตอนนี้รู้สึกตาลาย เพราะว่าจ้องนานและสีมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไงทุกคน ทำซ้ำๆแบบเดิมจนรู้สึกเหมือนจะเซียนแล้วอะ เหมือนจะไม่ค่อยไม่ผ่านแล้วเห็นไหมทุกคนมันก็ไม่ผ่านอยู่บางที แต่ว่า บางทีมันก็ผ่านไปแถมไม่ตกลงไปด้วยช่วงเนี้ย หรือก็ตกลงไปบ้างแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ตกไปเยอะเห็นไหมทุกคนมันก็ตกลงไปบ้าง แต่ว่า มันก็ไม่ได้ตกลงไปเยอะ โอเค ตอนนี้ได้อีกกี่ทางแล้วอะก็ประมาณครึ่งทางแล้วแหละมั้ง เพราะว่าเมื่อกี้เขามีให้ดูอยู่ข้างล่างตรงนั้นแหละ แต่ไม่ดูไงอันนี้ขึ้นมาเลย โอเคนะ ไปต่อนะ พรุ่งนี้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อมาเล่นเดทเรียลกับผม และ ถ้าใครมีคลาสอะไรต่างๆ ก็เอาคลาสที่ดีๆมาด้วยนะทุกคน ชวนหมดชวนหมด ทุกคนเลย โอเค ใครก็ได้นะมาเลยนะมาเลย มาพิมพ์ชื่อไว้นะ เดี๋ยวไล่แอดให้หมดเลย เดี๋ยวจะเขียนชื่อของผมไว้ใต้คลิปนะทุกคน ว่าชื่อของผมเป็นยังไง และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็อย่าลืม เข้ามาเล่นด้วยนะ เพราะผมจะอัดคลิปไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวขอกระโดดสักพักนึงหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนผมมีเรื่องจะมาบอกอีกเรื่องหนึ่งนะว่าผมจะสร้าง Open Chat ไว้ใน LINE ใครมี LINE ก็ บอกมาด้วยนะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ Open Chat ไปให้ผ่าน เดี๋ยวจะเขียนลิงก์ Open Chat ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน ลิงก์ Open Chat อะ ของ LINE ทุกคนรู้จักไหมครับว่า Open Chat อะที่มันเป็นแชทที่ไม่แชทที่เราสามารถเป็นใครก็ได้ในแชทนั้น อย่างเช่นเราจะเขียนว่าทันจิโร่แต่จริงๆแล้วไลน์เราชื่อ A อย่างนี้ก็ได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Open Chat ไว้ เข้ามากันเยอะๆนะทุกคน โอเค ผมว่าคงจะมีคนมีไลน์เยอะแหละ มานะ แต่คนที่จะขอรับนะ ก็ขอเป็นเด็กๆได้ไหม เด็กอะ ขอเป็นเด็ก เพราะว่าผมจะได้ เล่นกันสนุกเนาะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่มันก็ อาจจะไม่ค่อยสนุก โอเคนะ อันนี้ก็เหมือนจะได้มาครึ่งทางแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะ โอ้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนเห็นสีขาวๆนั่นไหม ผมก็จะขึ้นไปหมดแล้ว นี่ไงจบเลยทุกคน ฮ่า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  โอ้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 ยเกือบเกือบเกือบ เกือบเลยทุกคน เกือบ โอเค ตรงนี้ก็เป็นตรงกลางนะ ตรงกลาง และก็เสร็จสิ้นกับภารกิจขึ้น นี้นะทุกคน โอเค เราก็ได้ของรางวัลเป็นเหรียญตานะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ใครอยากที่จะหาเกมอะไรเล่นแก้เบื่อทุกคนก็มาเล่นแบบนี้ได้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ